ก็ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ยังอยู่กันนะครับยังไม่กลับกันไปไหนนะครับ ก็ ขอบคุณ พี่น้องตำรวจที่ดูแลความปลอดภัยให้เราแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆที่เอาอาหารมาให้พวกเราทานด้วยนะครับขอบคุณมากรบกวนตบมือให้ทุกท่านด้วยนะครับ โอ้ก็ มากันนะครับอุ่นหนา ผมดีใจมากนะแค่อยากจะบอกว่า วันที่5 ธันวาเนี่ยมันไม่ใช่วันชาตินะ วันชาติคือ24 มิถุนายนนะครับบอกลูกบอกหลานให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ต่อไปนี้เราก็ต้องบอกกับตัวเองแล้วว่าวันชาติคือวันที่24 มิถุนาเพลงที่เราเพิ่งร้องไปเมื่อกี้ก็ร้องกันให้ติดหู จริงๆตามหลักแล้วเพลงนี้มันต้องเปิดก่อน เพลงชาตินะคือเพลงนี้จบปุ๊บแล้วก็ขึ้นเพลงชาติอะไรแบบนี้เพราะมันเป็นเพลงเกี่ยวกับ ประชาชน รุ่งสางวันที่24 มิถุนา 2475 เจ้าคุณพหล ได้ประกาศ ที่หมุดคณะราษฎร กับแถลงการฉบับที่1ของคณะราษฎร นั่นคือการบ่งบอกว่าอำนาจของประเทศนี้เป็นของราษฎรทั้งหลาย แล้วการสานต่อของอำนาจ ที่เจ้าคุณพหลและท่านปรีดีและหลายๆท่านที่ต่อสู้กันมาจะไม่สำลิดได้เลยถ้าเราทุกวันนี้ยังถือว่าเขาเป็นเทวดาอยู่ นี่คือความจริง ตราบใดที่เขายังกิน ขี้ นอนเหมือนกับเราไม่ได้เหาะเหินเดินอากาศได้จงตระหนักว่าเขาก็คือคนเหมือนเรา ไม่มีโอกาสที่จะไม่มากกว่านั้น ผมนับถือศาสนาพุทธเชื่อเรื่องเวรกรรม และตะกี้ก็ดูละครกับน้องๆที่เขาเล่นละครให้ดู ที่เขาบอกว่า นอนบนแท่นบรรทมเสียชีวิตแล้วมีพี่น้องคนหนึ่งตะโกนออกมาว่าใครเป็นคนฆ่านะ อ๋อเหี้ยผ่านสองคนนั้นเข้าไปได้ใช่ป่ะ แล้วที่เจ็บปวดที่สุดคือทำไมต้องให้คนอื่นมารับผิดชอบการกระทำของตนเอง แล้วทุกวันนี้3บุคคลที่ถูกกล่าวหายังไม่ได้สิทธิ์ของเขากลับคืนมาเลย นี่คือการบ่งบอกว่าประเทศนี้ไม่เคยมีประชาธิปไตยเลย เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งเป็นช่วงสั้นๆโดนแก้โดยคำว่าชั่วคราวเขียนลงไปในรัฐธรรมนูญ ไม่มีใคร ที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่ารัฐธรรมนูญ ประเทศนี้ยินยอมให้มีระบอบกษัตริย์ซึ่งต้องอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ ความมั่นคงของสถาบันกษัตริย์และสถาบันศาสนา จะมาจากแรงศรัทธาของประชาชน ถ้าทำตัวอยู่ในกรอบในขนบธรรมเนียม ก็ จะเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนต่อไป เรายินดีที่จะอยู่ภายใต้โครงสร้างแบบนี้กันหรือ ลองถามใจตัวเองประเทศที่สามารถจับคนติดคุกได้ โดยที่ไม่มีความผิดเพียงแค่พูดความจริงหรือข้อเท็จจริงก็ติดคุกแล้ว ถ้าสิ่งนี้สังคมยอมรับได้นั่นหมายความว่าพวกคุณไม่เคยเห็นความเป็นคนหรือคุณค่าของความเป็นคนเลย คุณมอง สิ่งที่คุณอยากจะเรียกว่า ความเท่าเทียมกัน ประชาธิปไตย ความอยู่ดีกินดี นายกทักษิณเป็น นายกคนแรกที่ทำให้ คนจนมีสิทธิ์ที่สามารถกินได้ คำว่าประชาธิปไตยกินได้นั้นเป็นอย่างไรนายกทักษิณทำให้ดู แต่มิได้หมายความว่านายกทักษิณจะเป็นคนดีมากมายเพราะนายกทักษิณก็เป็นคนเหมือนกัน ซึ่งต้องถูกวิจารณ์ได้ เป็นเรื่องปกติ ที่เราต้องยอมรับภายใต้ระบอบโครงสร้างแบบนี้ แต่จะรับไม่ได้เลย ถ้าภายใต้โครงสร้างแบบนี้คุณไม่สามารถตรวจสอบบุคคลที่คุณอ้างว่าเป็นคนดีได้เลย ประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยไม่จำเป็นต้องมีองคมนตรี <coughs> ติดคอครับ อยากจะบอกว่าสิ่งที่เราเรียกร้องกันมาวันนี้ คือการสานต่อของคณะราษฎร คณะราษฎร คงหวังไว้ว่าวันหนึ่งประเทศนี้ ประชาชนจะมีสิทธิ์มีเสียงเท่าเทียมจริงๆ แต่หาได้เป็นแบบนี้ไม่ วันที่ระลึกถึงอาจารย์ปรีดี จะไม่มีความหมายเลยถ้าทุกคนมองเห็นอาจารย์ปรีดีเป็นเพียงแค่รูปปั้น แต่หาได้คิดถึงเจตจำนงของอาจารย์ปรีดีไม่ ก่อนที่จะจบลงไปนะครับเวลาสั้นๆมีวิทยากรอีกหลายท่าน เพียงอยากให้ทุกท่านระลึกเพียงเสมอว่าวันชาติ 24 มิถุนาจะไม่ได้เป็นแค่วันชาติธรรมดาเท่านั้นหรือเป็นวันชาติอีกหนึ่งวัน แต่มันจะเป็นวันที่บ่งบอก ให้ประชาชนประเทศนี้รู้ว่าเราต้องลุกขึ้นมาต่อสู้และบอกกับประเทศนี้ว่าเราเป็นเจ้าของประเทศอย่างแท้จริงขอบคุณครับ